สโหนบ้านนาขอ ลาพี่บาง เคย ต้องเจีย จงอยู่ริมโขง หนุ่มนาปังนั่งมอง คอยน้องจะกลับบ้านนา โอ้ยเนาะ สโหน สโหนบ้านนาขอลาพี่บาง โอ้ เพลง สโหนบ้านนาขอลาพี่บางเนี่ย ผู้ใดจำได้ เอา ผู้ใดจำได้บอกข่อยแหน่ ข่อยว่า สโหนบ้านนาขอลาพี่บาง เด้ ดอกสโหนเนาะค่ะเนาะ ดอกสโหนบ้านนา